สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า โดยแอดอีสานร้อยแปดพันเก้าก็ได้มาพบกับ พี่กับน้องกับแฟนๆกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี่มักเบิ้ลหกหกครับ มาอีหลีครับ วี ไอ พี เนาะครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี่ให้วิ่งรูดหกสาม กับมา ตัวเดียวก็ให้หกครับ เบิ้ลเมื่อวานนี่มั่นใจหกหกครับ มาอีหลีครับหกหก วี ไอ พี พิเศษมาวิ่งรูดหกล่างครับ ก็ มาเข่าอยู่ครับ เข่าหกหกเนาะครับ ปกติแอดสิให้สองคู่ครับมื้อนี้ให้เมื่อวานนี่ให้หกหกตัวเดียวเลยครับ มักหกอีหลีครับเมื่อวานนี่ ครับ มาตามต่อครับมื้อนี้มื้อนี้ให้เด่น สามสี่เก้าห้าแปดครับ วิ่งรูด สามกับแปดครับ ตัวเดียวให้สามครับ ตัวเดียวให้สาม เบิ้ลครับ สามสามแปดแปดครับ ถ้าตัวเดียวก็มัก ตัวจอนี่ก็มักสามแปดนี่แหละครับ เป็นหลักครับ ครับ ตัวจอครับสามสี่สามห้าสามแปด สามเก้า แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้า แปดเก้าครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวก็มีสามสี่เก้า สามแปดเก้า สี่แปดห้า ห้าสามแปด ศูนย์สี่แปดครับ ครับ ตัวรองตัวกันหรือตัวระวังครับ เจ็ดครับ เจ็ดสามเจ็ดแปดครับ มักสามกับแปดนะครับเจ็ดก็ต้องมากับสาม กับแปดครับ ครับหวยก็มีเขามีหลุดเด้อครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจ เลขฝันเมื่อคืนนี่ มาตรงกันกับของแอดก็จัดครับ ถ้าบ่ตรงหรือบ่ชอบก็กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอให้ท่านทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆ สวัสดีครับ